ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ อ่า ช่องหนึ่งพารวยนะคะ จะมารื้อบ้าน ไม้เก่านะคะ วันนี้นะคะ ช่องหนึ่งพารวยนะคะ มารื้อที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ก็ เป็นพื้นไม้แดงนะคะ หลังนี้ หลังนี้นะคะก็จะเป็นเสาไม้แดงไม้เต็งนะคะ ฝาเป็นไม้ยาง ค่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ อยากจะขายบ้านไม้เก่า จะสร้างเป็นบ้านชั้นเดียว ก็ติดต่อได้นะคะ ช่องหนึ่งพารวย เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูพื้นนะคะ ก็จะเป็นพื้นไม้แดงนะคะ หลังนี้ ก็บ้านก็สร้างมาประมาณสิบกว่าปีนะคะ ก็จะมีผุบ้างค่ะ เครื่องเป็นไม้ยางนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อเราได้นะคะ ช่องหนึ่งพารวยค่ะ ก็จะฝากเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะคะ สามารถโทรมาได้ค่ะ วันนี้เรามารื้อที่เพชรบูรณ์ค่ะ วันนี้มาไกลนะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์ ก็ช่องของเรานะคะ ก็จะรับซื้อบริเวณจังหวัดใกล้เคียงนะคะ ก็คือไม่ไกลมาก จะเป็นจังหวัดนครสวรรค์ ตาก พิจิตร สุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์นะคะ สนใจก็ติดต่อเราได้นะคะ ก็คือให้ราคาดีค่ะ ไม่เอาเปรียบเจ้าของบ้านนะคะ ก็ซื้อบ้านตามสภาพอะค่ะ ราคาก็คุยกันได้ค่ะ หลังนี้ก็จะมีผุบ้างค่ะ เพราะว่าบ้านนี้สร้างมานานแล้วค่ะ ค่ะก็เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ ถ่ายให้ผู้ชมได้รับชมกัน ถ้าอยากขายบ้านไม้เก่านะคะ ติดต่อเราได้นะคะ โทรมาหาเราได้เลยค่ะ ไม้กองเราก็ซื้อนะคะ บ้านหลังเล็กๆเราก็ซื้อ ค่ะก็ขอจบคลิปวิดีโอสั้นๆนี้ไว้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ช่องหนึ่งพารวยค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณมากนะคะ สนใจยังไงติดต่อเรามาได้นะคะ เดี๋ยวจะฝากเบอร์โทรไว้ด้านล่างค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ